วันนี้ครับ เดี๋ยวจะเอากังหันลมตัวนี้ ขึ้นไปลองนะครับ อันนี้ ผ่าสองเหมือนกัน แต่จะเป็นกังหันลม รับลมธรรมชาติ ปรับปรุงโครงสร้างใหม่ให้ดูแข็งแรง อันนี้ก็จะมี เอ่อ ฉากมีสันรับใบ เขาเรียกอะไร พยุงใบ เนี่ยนะ เอาไว้พยุงเออพยุงท้องใบอะ เหล็กฉากพยุงท้องใบ เนี่ยใบก็ยังเป็นใบ <coughs> ใบ พี วี ซี ดามด้วยเหล็กซิงค์เหมือนเดิม ครับสี่ใบนะครับ สี่ใบ น้ำหนักต่อใบนี้น่าจะประมาณ สองโลครึ่ง สองโลครึ่ง โดยประมาณ หางเสือ หางเสือนี่ให้ช่างเขา ทำเหมือนหางปลา ให้มีความสมดุลหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะต่อ <coughs> สายไฟ ที่ออกมาสามเส้นนะเป็นไฟสามเฟสเข้า slip ring ก็คือสะพานไฟเนี่ย เขาเรียกอะไร slip ring อ่ะกันสายไฟมัน พันพันกันเวลากังหันลมหมุนสายไปมาอะไรอย่างเงี้ย เอา เดี๋ยวก็จะไปลองนู่นนะ ลองบนเสา เสาตรงกลางสูงหน่อย อ่ะเดี๋ยวขอต่อกัน ลมโยก หลบไปก่อน นี่ผมก็จะใส่เนี่ย slip ring สะพานไฟ slip ring กันสายไฟพันกัน ปุ๊บ ขันน็อตกันนะ ขันน็อตกัน โอ้ เจาะรูไว้แล้วนะ ตาบเกี่ยวไว้แล้ว นี่สามตัวน็อตสามตัวเนี่ย น็อตเบอร์สิบ เบอร์สิบแค่นี้ คือสาย สายสามสายนี้ก็จะ ต่อเข้ากับสายของเนี่ย กังหันลมเนี่ยนะที่ออกมาสามเส้นเนี่ย แล้วเวลาลมมันสายไปมาเนี่ย มันก็จะไม่หมุน ไอ้สายข้างล่างก็จะไม่บิด โอ้ฝืดไปหน่อยนะฮะ ต้องจีดโซนเน็กหน่อย เลอะเลย เลอะมือ มือเลอะน้ำมันเลยเออ อ่ะโอเค ได้ละ เดี๋ยวต่อเขานี่ แต่ไปต่อข้างบนนะต่อข้างบนเสาอะ slip ring หมุนไปเถอะสายสายนี้ไม่บิดครับเนี่ยไม่ว่าไม่ว่ากังหันจะหมุนกี่รอบไปมายังไงก็แล้วแต่แต่สายนี้ก็จะ สายไฟนะ ก็จะไม่หมุนตามครับ นะคือไม่หมุนตาม โอเค
चन्न कित्थां गुजारी आई रात वे मैडा जी दलीलां दे बात वे। चन्न कित्थां गुजारी आई, चन्न कित्थां गुजारी आई रात वे मैडा जी दलीलां दे बात वे। चन्न कित्थां गुजारी।